สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตเรามันจะไปทางไหนต่อดี หรือบางทีมองคนอื่นแล้วแบบ โอ้โหทำไมเขาดูมีแรงบันดาลใจจังเลย
ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้กับหลายคนเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ โดยอิงจากหนังสือบันทึกความทรงจำที่ดังมากๆเล่มหนึ่ง Becoming ของคุณมิเชลโอบามา
ค่ะ เป็นหนังสือที่ดีมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะ
ครับผม
แต่แก่นสำคัญที่หนังสือพยายามจะสื่อคือ ชีวิตคนเรามันคือกระบวนการของการเป็นหรือ becoming เนี่ยแหละค่ะ
กระบวนการของการเป็น
ใช่ค่ะ มันไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ใช่ว่าเราไปถึงจุดไหนแล้วจะแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วไม่ใช่เลย
อ่าฮะ
แต่เป็นการเดินทางเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค้นพบตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งเราทุกคนก็เป็นแบบนั้น
เข้าใจเลยครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูว่ามีบทเรียนอะไรที่เราพอจะหยิบจับมาใช้ได้บ้าง จากเรื่องราวในเล่มนี้
ได้เลยค่ะ
ซึ่งถ้าดูจากพื้นเพของคุณมิเชลโอบามาเองก็ต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตไม่ได้ง่ายเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ มาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานเลย แถวเซาท์ไซด์ของชิคาโก
ครับผม
ซึ่งในหนังสือเนี่ยเธอเล่าแบบจริงใจมากนะคะ
อืม
ไม่ได้มีแต่เรื่องสวยหรู
เล่าถึงความท้าทายต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ อย่างตอนเป็นนักศึกษาผิวสีที่พรินสตันหรือฮาร์วาร์ดเนี่ยค่ะ
อ่า
ก็มีเล่าถึงความรู้สึกแปลกแยกนะ
อ่า
แต่แทนที่เธอจะยอมแพ้ เธอกลับใช้มันเป็นแรงผลักดันมากกว่า
อืม
แบบว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้
โอ้โห นี่คือตัวอย่างของการเป็นที่ต้องสู้ต้องปรับตัวจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องการทำงานล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
อันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันค่ะ
อ่า
คือเธอเคยทำงานในบริษัทกฎหมายใหญ่ ๆ ที่แบบประสบความสำเร็จเลยนะในสายตาคนนอก
อืม ครับ
แต่ลึกๆ แล้วเธอกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันยังว่างเปล่าอยู่
อ่าฮะ
การตัดสินใจเปลี่ยนสายงานมาทำงานบริการสังคมเนี่ย ก็เลยเหมือนกันแบบว่าค้นหาเสียงของตัวเองครั้งใหญ่เลยค่ะ
การหาเสียงของตัวเอง
ค่ะ เลือกทางที่มันตรงกับใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามความคาดหวัง
ซึ่งการค้นหาเสียงที่ว่าเนี่ย มันก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องการกล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะในหนังสือเธอก็ยอมรับนะว่า มีเหนื่อย มีท้อ มีผิดพลาด หรือแม้แต่เรื่องชีวิตคู่กับคุณบารักโอบามาเอง ก็ไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยาย
ใช่เลยค่ะ นี่คืออีกแก่นที่สำคัญมาก ๆ คือการโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ
อืม
ชีวิตจริงมันก็แบบนี้แหละค่ะ มีขึ้นมีลง การยอมรับว่าเราพลาดได้ เราอ่อนแอได้ มันไม่ใช่เรื่องแย่แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
ครับ
การเติบโต การที่เธอเล่าเรื่องพวกนี้ตรงๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนอ่านรู้สึกเข้าถึงได้ง่าย
จริงครับ แล้วบทเรียนเรื่องการสร้างคุณค่าให้คนอื่นล่ะครับ ตรงนี้ในหนังสือพูดถึงยังไงบ้าง
จุดนี้เหมือนเป็นบทสรุปของการเดินทางของเธอเลยนะคะ คือพอผ่านการค้นหาตัวเอง ผ่านอุปสรรคต่างๆ มาแล้ว
ครับ
เธอก็พบว่า เออความสุขความหมายในชีวิตจริง ๆ ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เราได้ทำเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวม
การให้การทำประโยชน์
ค่ะ การใช้เสียงที่เธอค้นพบ แล้วก็พื้นที่ที่เธอมีตอนเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนี่แหละ มาสร้างแรงบันดาลใจ ผลักดันเรื่องดีๆ อย่างเรื่องการศึกษาสุขภาพอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับว่า ทุกอย่างที่เจอมามันค่อยๆ หล่อหลอมตัวตนขึ้นมาจริง ๆ สมกับชื่อ Becoming เลย
ใช่ค่ะ
คือการเป็นมันไม่ใช่จุดหมายปลายทางเนอะแต่มันคือการเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดจริง
ถูกต้องค่ะ ทุกก้าวคือการเรียนรู้คือการพัฒนาตัวเอง
ๆ ครับผม
แล้วแนวคิดนี้มันสร้างกำลังใจได้ดีมากเลยนะ ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ในช่วงไหนของชีวิต
อืม
กำลังค้นหาตัวเองอยู่ หรือกำลังเจอเรื่องยากๆ การเข้าใจว่าชีวิตคือกระบวนการการเป็น ที่มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนี่ย มันช่วยให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นได้นะ โฟกัสกับปัจจุบันกับการเดินทางวันนี้ แทนที่จะไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง
เป็นมุมมองที่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับ การยอมรับเส้นทางตัวเองนี่สำคัญจริง
ค่ะ คือพลังอย่างหนึ่งเลย
ๆ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องการเป็นที่ไม่หยุดนิ่ง กับการค้นหาเสียงของตัวเองแล้วเนี่ย มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
นอกจากแค่ค้นพบเสียงแล้ว แล้วอะไรคือการลงมือทำเล็ก ๆ น้อยๆในวันนี้ ที่มันจะสะท้อนการเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็นในวันพรุ่งนี้ได้บ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ชวนให้คิดถึงการลงมือทำจริงๆ
ครับผม
เพราะสุดท้ายแล้วการเป็นมันก็แสดงออกมาผ่านการทำในแต่ละวันของเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ
ซึ่งแน่นอนว่าที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งจากหนังสือ Becoming นะคะ
ครับ
ยังมีแง่มุมอื่นๆ
ใช่ครับ
ยังมีเรื่องภาวะผู้นำ ความเท่าเทียม การหาจุดสมดุลในชีวิตอีกเยอะเลยที่น่าสนใจมากๆ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็อยากแนะนำให้ลองไปหาอ่านฉบับเต็มดูนะคะ น่าจะได้อะไรดีๆ กลับไปเยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่มาคุยกัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ